กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนเด้อ กับมื้อนี้กับพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกับบรรยากาศฝนตกรินพ่อแม่พี่น้อง โดยกะมื้อนี้กะเนาะ แม่ปุ้งกะกำลังสิกินข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินข้าวกับหยังแด่เนาะ แม่ปุ้งกินข้าวคนเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะสิเป็นข้าวเจ้าพ่อแม่พี่น้อง ข้าวเจ้าเนาะ หรือว่าข้าวหุงนั่นเอง แล้วกะสิเป็นต้มหมี่พ่อแม่พี่น้อง ต้มหมี่เนาะ ต้มหมี่พี่น้องเอ้ย ทางแม่ปุ้งกินข้าวมื้อนี้เนาะ กับบรรยากาศช่วงฝนตกรินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หรือว่าสิบ่ได้ยินเสียงเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเนาะ มา มา กินข้าวนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> แซ่บหลายพี่น้อง บรรยากาศดีเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ฝนตกเนาะ บ่ได้ไปทางใด งัวก็บ่ได้ไปเลี้ยง ยังบ่ได้ออกจากคอกเลยพี่น้องเอ้ย งัวก็ได้ กินกับข้าวเจ้าเนาะ บ่มีแนวกินพี่น้องเอ้ย มีต้มหมี่ ยังดีนะซื้อหมี่มาไว้พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่มีหมี่นี่ โอ้ย จักสิกินหยังเลยมื้อนี้ ไปไสก็บ่ได้เลย ฝนก็ตก ทางก็เปื้อน ดินเบิดมือเบิดคืนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝนกันเลย บ่มีพักกลับเลยพี่น้องเอ้ย กินง่ายอยู่ง่าย วันนี้บรรยากาศดีเลย นอนเย็นสบายเลยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดที่บ่ได้ไปถ่ายคลิปถ่ายเวียกเนาะ ถือโอกาสมื้อนี้ไปพักผ่อนพี่น้องเอ้ย ฝนตกดินนอนฟังเสียงฝน เสียงหลังคา ตกแห่เขาเจ้าลำให้ลำหน้าเนาะผู้ใดมีการมีบุ้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางแม่บุ้งก็กล้ายังบ่ทันยามปานใด แต่ว่าก็พอได้ลำได้อยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าทางเขาแม่เพิ่นยังบ่ทันขึ้นมา ก็เลยต้องรอก่อน ข้าวแหมหม้อพี่น้องเอ้ย ปั่นข้าวจี่ <laughs> ข้าวแหมหม้อ หุงเตาถ่านเนาะเพราะว่ามันมีหม้อไฟฟ้า ถ้าไฟแห้งกับไฟไหม้พี่น้องเอ้ย ยังบ่มีหม้อไฟฟ้าอยู่ สีเหี่ยมหม้อ ไฟไหม้ <laughs> ไฟไหม้หม้อจ้า เมื่อเช้านี้ไปหาเห็ดพ่อแม่พี่น้องเลย ก็ได้เห็ดสองดอกมัน เห็ดละโงกกับเห็ดเผิ่งเนาะใส่ต้มมาม่าเซยพี่น้องเลย เมื่อวานนี้ทางแม่ปุ้งไป เลี้ยงงัว ได้เห็ดปวก อยู่ประมาณ10 ปลายดอกเนาะ มาเก่งกินตอนแรกพ่อแม่พี่น้องเลย เห็ดเผิ่ง ใส่ต้มมาม่าเซย ใส่ต้มมาม่าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยรสชาติพี่น้อง สงสารแต่งัวเนาะ มันไม่อยากกินเลยมันนี่ฝนตกดิน ยังอยู่ในคอกพี่น้องเลย 7-8 โมงเลยเนาะ เสียออกมากับอยู่ตัวมัน มันมีบอลชน นอนฟังเสียงฝน เบิดคืนสอดแจ้งพี่น้องเลย แต่ว่า เสียที่แต่ไปปุ้งนอนบ่ค่อยหลับเนาะเพราะว่าคนน้อย ตีงเรื่อยพี่น้องเลย ก็คือทางแม่ปุ้งก็คือเป็นคนแบบถ้ามีแบบอีหยัง ขยับหรือว่าอีหยัง เสียงปากหรือเสียงเว้าหรือเสียงขยับหรือเสียงอีหยังตีงนี่ก็ นอนบ่หลับแล้วพี่น้องเลยก็คือ แบบเพิ่นบืนเนาะเพิ่นบืนเพิ่นจะขึ้นบืนเพิ่นบืนขึ้นมาพี่น้องเลย เฮ็ดให้เฮาอันหายใจยากเนาะ ก็แม่ปุ้งก็นอนบ่หลับพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาก็ฟังเสียงฝนไปนำเลยพี่น้องเลย สิมารับขอนสิแจ้งตอนประมาณตี 4พี่น้องเลยตอนตี 3ก็มาเฮาเนาะพี่น้องเลยมาเฮาเขาเจ้าไปหาก้านเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องเลย มาเฮาสนั่นบันใบนอนบ่หลับเลย ช่วงตี 3เขาเจ้ามาแต่หาเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องเลย ไปก้านเฮ็ดเนาะ หรือว่าไปเยื่องเฮ็ดนั่นแหละ มาเฮาลำริมทางนี่ป้าพี่น้องเลย นอนบ่หลับ เป็นคนนอนหลับยากอยู่แล้วแต่มันมีเสียงรบกวนนี่แฮ่งหลับยากอีกพ่อแม่พี่น้องเนาะ อร่อยมาก กินข้าวผู้เดียวก็บ่ค่อยแซ่บปานใดหรอกพี่น้องเอ้ย มันมีคนแย่ง มีคนแย่งเนี่ยกินบ่แซ่บเนาะ โอเคเดี๋ยวแม่ปุ้งสิไว้ถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะมื้อนี้บรรยากาศดี หลายหลายพ่อแม่พี่น้องเลย <laughs> แบบสดชื่นแล้วแหละตื่นขึ้นมาพอแล้วตื่นขึ้นมา เปิดผ้าห่มออกมาก็ร่างกายก็คือสิ รับ บรรยากาศดีๆเนาะพี่น้องอยู่ตรงไร่ตรงนาเนาะโดย เดี๋ยวแม่ปุ้งสิไว้ถ่ายให้เบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย ฝนตกดินยิบยิบยิบเบิดมื้อเบิดเว็นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มีผู้ใดแน่เนาะออกไปหาถ่ายคลิปหรือว่าถ่ายงานเนาะเป็นสะพานบุญนั่นแหละพี่น้องเอ้ยถ้าว่ารถจักรเฮานี่ก็คือสิไปลำบากแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่ารถใหญ่อันคือสิไปง่ายอยู่เนาะ เพราะว่าหลังคามันก็มีหั้นนะพี่น้องเอ้ยฝนก็บ่ได้รั่วใส่เนาะแต่ว่ารถจักรนี่ถ้าใส่ชุดกันฝนก็ น่าสิเปียกคือเก่าพี่น้องเอ้ยฝนสาดฝนหยังเนาะโดยอีกอย่างก็ หนทางหรือว่าถนนหนทางของเฮามันก็เมินอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปมาลำบากแน่เนาะพี่น้องเอ้ยก็สู้ๆเด้อเนาะโดยเพื่อพี่น้องของเฮาพี่น้องเอ้ยโดยทางแม่ปุ้งก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ สู้ต่อคือเก่าพี่น้องเอ้ยทางแม่ปุ้งก็สู้คือกันพี่น้องเอ้ยสู้ สู้นำคนน้อย <laughs> คนน้อยดิ้นเก่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดิ้นแบบ โอ้ย ช่วงนี้ดิ้นเก่งคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แบบชั่วโมงหนึ่งนี่ ใกล้ประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยดิ้น ชั่วโมงหนึ่งเลยดิ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบขยับโตเรื่อยนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นเนาะ แบบเฮานอนตะแคง เฮานอนตะแคงเนี่ย เวลาอีกสักพักหนึ่งเพิ่นกะสิขยับโตนะพี่น้อง แบบอยากให้เฮากลับด้านใหม่นะเนาะ ก็พยายามแต่ละมื้อแต่ละคืนนะพี่น้องเอ้ย สลับอันว่าหมุนโตนะ หมุนไปเรื่อยๆ หมุนทางนั้น หมุนทางนี้ หมุนทางนั้น หมุนทางนี้ พลิกไปข้างนั้นข้างนี้พี่น้องเอ้ย ป๊าด พี่น้องเอ้ย กับไผที่เป็นแม่เนาะ ก็น่าสิฮู้ดีพี่น้องเอ้ย แต่สาวลัดดากะพอสิฮู้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ว่าความเป็นแม่ของลูกนี่ก็ลำบากหลายพี่น้องเอ้ย กะความอดทนกับของแม่ก็หลายพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็ฝากลูกๆทั้งหลายเนาะ ที่เฮ็ดให้แม่ลำบากหรือว่าเฮ็ดให้แม่เสียใจนั่นแหละพี่น้องเอ้ย โดยก็ลองมาเป็นตัวเองแล้วก็คิดเป็นคือคำเพิ่นเว้าอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าเพิ่นเว้ามาแบบใดก็แม่นคือคำเพิ่นเว้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าทุกข์ยากส่ำใดหั้นนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นอุ้มเฮาได้ถึง 9 เดือนเนาะ โดยทั้งๆที่มันไปไสก็ลำบาก ไปมาลำบากเว้ยพี่น้องเอ้ย โดยเพิ่นก็ยังอดทนได้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบความพยายามของแม่นี่เก่งสุดๆเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็ฝากผู้ใดที่เนาะ ที่เฮ็ดให้พ่อแม่เสียใจนะ ก็ต้องขอโทษขอขมาเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะ โดยก็ทางเพิ่นก็เพื่อเฮาสิใหญ่มาได้ส่ำนี้ก็บ่แม่นง่ายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิดเงินหลายล้าน เบิดหลายแสนเนาะ เบิดข้าวหลายเล้าพี่น้องเอ้ย โดย ก็มื้อนี้ก็บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย โอเคพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวทางแม่ปุ้งสิไว้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ฝนตกแฮงแฮงพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิบ่ได้ยินเสียงของแม่ปุ้งเนาะ โดย ถ้าว่าบ่ได้ยินเสียงก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อ ฝนตกป๊าดโธ่ กระสอบถ่านก็สิเปียกหมดแล้วพี่น้องเอ้ย มันบ่มีบ่อนอันว่าบ่อนเก็บถ่านเนาะ เอาแพนี่ปกไว้พี่น้องเอ้ยน่ะ ถ้าฝนสาดแฮงๆก็สิเปียกเบิดเลยหั้นนะ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย โอ้ รถแม่ปุ้งก็จอดอยู่นี่เนาะ เอาแพกระตังปกไว้ มันบ่มีบ่อนที่จอดพี่น้อง <laughs> บ่อนจอดบ่มีเนาะ บ่มีเงินแบบสิปุกอันนั้นออกมาพี่น้องเอ้ย ผู้งัวก็ลำบากหลายพี่น้องเอ้ย งัวก็ได้ ติโต ฝนตกรินลงเรื่อย หลายวันบ่เว้นว่างอีกแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเว้าเนาะ ติโต เดี๋ยวแม่ปุ้งสิให้เบิ่งทางทุ่งนาเนาะ ฝนตก โอ้ แมงเม่าก็ออกพี่น้องเอ้ย แมงเม่าก็ออกกลางเว็นเนาะ ท้องฟ้าครึ้มเบิดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย รินเบิดมื้อมื้อนี้เนาะ แมงเม่าหลั่งออกนี่พี่น้อง ฮูนี่เนาะ นี่ เดี๋ยวสาวลัดดาใส่เบิ่งพี่น้องเลย แมงเม่าหลั่งออกพี่น้อง เบิ่ง เห็นฮูมันบ่ แมงเม่าหลั่งออกเนาะ ออกแต่เฮือนแม่ปุ้งนี่เองพ่อแม่พี่น้องเลย ตกอย่างหนักเลย ฝนก็ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ บรรยากาศนอนเว็นเด้อนี่เด้อ บ่ต้องไปทางไหนเลยพี่น้องเอ้ย ໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຄືຊິປະມານນີ້ເນາະ. ກໍມື້ນີ້ກໍແມ່ປຸ້ງກໍໄດ້ຖ່າຍບັນຍາກາດໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ ຢູ່ປະເທດລາວເຮົາ ມື້ນີ້ກໍຝົນຕົກລິນເບິດມື້ເບິດເວັນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ເມືອງອຸທຸມພອນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ກະບ້ານສາວລັດດາເອງນີ້ແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ທາງບ້ານໂຄກໃຫຍ່ເນາະ ຝົນຕົກເບິດມື້ເບິດເວັນ ພີ່ນ້ອງ ກະໜ້າຊິຫຼາຍໝູ່ບ້ານຢູ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກະຕິດໆກັນນັ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງ ກະແຂວງດຽວກັນເນາະ. ໂດຍ ກະບໍ່ຮູ້ວ່າແຂວງອື່ນກະຊິຕົກຄືກັນຫຼືບໍ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ໃນມື້ນີ້ເນາະ. ກະມື້ນີ້ກະຕົກເບິດມື້ເບິດຄືນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະທາງແມ່ປຸ້ງກໍຄືຊິໄດ້ລ່ຳລາພາຈາກທຸກໆຄົນໄປກ່ອນເນາະ. ໂດຍ ເອົາໄວ້ເຈີແມ່ປຸ້ງໃນຄລິບໜ້າເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ກໍສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ.